วันนี้ผมจะมารีวิวขายรถราคาไม่เกิน 90,000 5 ประตูตัวท็อปปี 14 เดี๋ยวเรามาลองขับกันก่อนครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองขับกันก่อนนะฮะก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปดูคลิปเต็มๆนะครับก็คันนี้เป็น Chevrolet Sonic นะครับปี 2014 ตัวท็อปมือเดียวป้ายแดง นะฮะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองดูการขับขี่นิดนึงนะฮะ ไม่ถึง 90,000 นะคุณผู้ชมรอดูเลยนะครับก่อนจะไปดูเดี๋ยวฝากกดติดตามก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเหยียบนิดนึงนะ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับที่ปัดน้ำฝนก็ทำงานอัตโนมัติอีกด้วย นะครับมือผมไม่ได้โดนมาเลยนะ ไฟในเก๋งไฟสองเท้าหน้าหลัง เอาละครับไปรับชมคลิปกันเลยครับผม สวัสดีครับวันนี้นะครับบิ๊กชอรถบ้านก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับช่วงนี้ห่างหายไปเกือบอาทิตย์เลยนะฮะเอาละครับวันนี้ผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับ Chevrolet Sonic คันนี้นะฮะก่อนหน้านี้ผมยังไม่ได้บอกราคานะราคาคันนี้นะครับ เดี๋ยวบอกรุ่นก่อนคันนี้เป็น Chevrolet Sonic นะครับตัวท็อปปี 2014 ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะฮะ มือเดียวป้ายแดงนะครับน็อตไม่ขยับรถไม่เคยทำสีเลยสักชิ้นเดียวนะฮะพูดตรงๆเลยนี่คือเรื่องจริงนะครับเอาละภาษีไม่ขาดด้วยนะเป็นเครื่อง 1.6 นะครับเกียร์ออโต้รถยนต์สมบูรณ์นะฮะช่วงล่างดีขับเดินทางไกลได้เลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ นะฮะเอาละครับราคานะมาฟังพร้อมๆกันเลยแล้วกัน 89,000 บาทนะครับผมเอาละ 89,000 บาทสภาพจะเป็นไงกันเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันนะครับคันนี้เป็นรถปี 2014 ด้วยนะมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดียวนะครับผมเอาละครับไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยครับผม เอาละครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะรีวิวให้ฟังเนี่ย ฝากคุณผู้ชมนะครับกดติดตามนะครับช่องวิกชอนรถบ้านเอาไว้ก่อนนะครับหรือว่ากด Subscribe นั่นเองนะฮะ เวลาผมมีรถมาขายเนี่ยราคาไม่แพงแล้วคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับนะฮะเอาละครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถยนต์ Chevrolet Sonic 5 ประตูนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมตั้งชื่อให้มันคือ Angry Bird เมืองไทยนะตั้งแต่มันออกมาแรกๆมันเหมือน Angry Bird มากแล้วมันน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็ คันนี้เนี่ย เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ รถไม่เคยทำสีเลยสักชิ้นเดียวนะคุณผู้ชม นะฮะการส่งการสาดมีครบนะครับเครื่องยนต์ 1.6 ตัวถังโคตรสวยเลยฮะนี่ถ้าคุณมอง เข้าไปในซุ้มล้อนะก็จะเห็นเลยนะครับมันขาวสะอาดมากนะฮะ ฟิล์มสมบูรณ์นะครับ มีท่อ1ใบนะครับปลายไดสีนะฮะ ตัวนี้เปิด ฝาท้ายได้นะเป็นแบบ5ประตูนะครับ ล้อแม็กยางปี20นะครับแม็กเวิร์กนะฮะ S1 นะครับนะก่อนที่เราไปรับชมภายในกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะวนรอบๆก่อนนะครับคือ 89,000 บาทเนี่ยคุณผู้ชมครับผมต้องบอกว่ามันก็มีบ้างนะอย่างเช่นสีเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงกันชนหน้าเลยนะครับ นี่คือสีเดิมนะฮะ นี่ เดิมสนิทเลยนะคุณผู้ชมกล้าพูดได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงช่วงคางมันนะฮะ แล้วก็ใส่กรอบป้ายทะเบียน BigChorn รถบ้านด้วยนะครับ ตรงฝากระโปรงเนี่ยต้องบอกว่าก็มีรอยหินนะฮะกระเด็นใส่บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะออกไกลๆนะฮะ แต่ว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีมาก่อนเลยคุณผู้ชม แล้วก็แก้มนี่สวยเลย โอ้โห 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 บางเปียบบางเปียบ อือหือนี่กันสาดมีครบเลยนะโซนิก รถบางสนิท อือหือ อือหือ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนี่นะฮะ อ้าวไม่ใช่ <laughs> คราบน้ำยายางดำนะครับ ที่เขาเช็ดมาแล้วมันก็ยังไม่แห้งดีนะฮะ รถบางทั้งคันเลยครับ มีตรงนี้นิดนึงนะถลอกถลอกนิดๆนะครับผม เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูในซุ้มล้อนี่ โอ้โห ตัวถังเป็นไง นะฮะ ตัวถังโคตรสวยนะฮะ นี่ยางเยิงดูยางดูดอกนะครับ 89,000 บาทนะฮะ ก็ต้องบอกว่า คันนี้เครื่องเกียร์ดีด้วยนะคุณผู้ชม นี่มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดเลย 1 2 3 4 นะครับ หลังคาเอ้ยดูดีนะ 89,000 บาทนี่ แพงกว่าวีออสหน่อย นะครับ ดูภายในโคตรสวยนะฮะ วันนี้ไม่ได้ใส่หมวกนะคุณผู้ชม เพราะว่าแดดไม่มี เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกเอ้ยใส่หมวกยังไงวะ แดดไม่ออก <laughs> ภายในอย่างสวย สวยจัดนะครับ นี่ผมไม่ได้โมนะ จริง ดูเบาะดิ โคตรเดิมก็บอกแล้วรถมันมือเดียวคุณผู้ชม book service มีครบหมดเลย นี่ พรบครบ นี่เล่น USB ได้นะครับ เสียบปลั๊กได้นะครับ ตรงกลางนี่ที่วางแก้ว เฮ้ย ดูข้างหลังดิ แล้วมีไฟ LED ใต้เบาะตรงกลางด้วย นะครับ อ้าวนะฮะ มีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ใต้ขาคนขับด้วย แล้วก็คนนั่งหน้าด้วยนะฮะ ครับผมเป็นไฟสองเท้านะครับ เอ้ย นี่ผมข้ามมาเลยเนี่ย มาดูภายในกันเลยแล้วกันนะ แล้วก็ไอ้ตรงพรมด้านล่างเนี่ยมันสะอาดมากนะครับผมก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยมาคุมไว้นะครับ เพราะว่าไม่อยากให้มันเปื้อนเร็วนะฮะ นะครับ นี่ เห็นไหมก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ เบาะหลังตรงนี้พับได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ใส่ของเยอะๆได้ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมี K-bar นะ K-bar พับได้สองข้างเลยครับ ข้างหลังนั่งได้ฮะ นี่ดูดิ เฮ้ย เบาะไอ้พลาสติกเบาะอะไรป้ายแดงอยู่ <laughs> สุดยอดนะฮะ เวลาเปิดท้ายตรงนี้ไฟตรงนี้ติดด้วยนะ เผื่อใครอยากได้ไปแคมปิ้งนะ คือ 89,000 บาทนะครับ ขายสดนะฮะต้องบอกก่อนนะครับ ราคานี้เนี่ย เอารถให้ลูกค้า FC เท่านั้นนะครับลดให้อีกนิดหน่อยสำหรับใครที่อยากจะได้ไปจริงๆนะครับ เอาไปให้ลูกหลานขับนะ คันนี้เป็นถุงลมคู่หน้าด้วยนะครับ หัดขับหัดอะไรได้เลยนะ ปรับมองข้างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้4บานกุญแจรีโมทด้วย อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ คลิปนี้ก็รันยาวๆเลย ไม่ได้ตัดกันนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติอ่ะตรงนี้มีนิดนึงนะครับ นี่แลกเกอร์ลอกนะครับ ไม่น่าเกลียดเลยคุณผู้ชมเนี่ยมองไม่เห็นหรอกพอถอยมาไม่เห็นละ นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนี่เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วย กุญแจเนี่ย เป็นรีโมทนะครับเดี๋ยวผมจะ run ยาวๆเลย ล็อกนะครับมีไฟที่หูด้วยล็อกปลดล็อกไฟก็จะติดนะครับกระพริบ2ที นี่ปลดล็อกแล้ว เลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 140,000 เท่านั้นเองนะครับไมล์แท้ๆเลย บิดสวิตช์ on นี่ไฟหน้าติดแล้วเพราะว่าตอนนี้ฝนมันจะตก เอาละโอเค นี่ไฟสองเท้าติดหมด นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เลนส์วายแล้วกันเอาละ เดี๋ยวเปิดแอร์นิดนึง เปิดแอร์รอบไม่มีตก นี่ ไม่มีกระพริบ แต่ว่าพับกระจกมองข้างเนี่ยมันจะพับไม่ได้แล้วนะ อันนี้กระจกฝั่งคนขับนะครับกระจกฝั่งคนนั่ง กระจกฝั่งคนหลังซ้ายมาทางนี้เอาหลังขวาโอ้โห ใช้งานได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แอร์เย็นเจี๊ยบแต่ว่าจอเนี่ยมันจะ touch screen ไม่ได้นะแต่ว่ามันเป็นของเดิมๆเลยนะครับคือมันเป็นของเดิมตั้งแต่ติดรถมาเลยนะคุณผู้ชม ม่านบังแดดเอ้ยนี่ฝนมันจะตกนะฮะผมก็เลยโชคดีหน่อยไม่ต้องใส่หมวกนะฮะ <laughs> นะฮะแอร์นี่เบอร์2เร่งแรง โอ้โห นี่ถ้าไม่มีอะไรยึดปิวเนี่ยปิวเลยนะยิ่งกว่าฮาตาลีอีกนะครับเบรกมือนี่ไม่ใช่ว่าต้องดึงขึ้นมานี่ถึงจะอยู่นะครับดู แกรก3แกรกกำลังดีนี่ตึงแล้วตึงแล้วถ้าดึงอีกนี่ฝืนแล้วจะทำให้มันยืดนะครับ ปรับเปิดเสียงตรงนี้ได้ด้วยนะครับนะ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมนี่ถ้าเราไม่อยากให้มันออโต้ก็ดึงมาทางซ้ายนี่ดับแล้วไฟหน้าจอก็จะสว่างขึ้นเลยนะครับ เอาละตัวเบาะสะอาดสะอ้านนะแผ่นปงปิดเกียร์เรียบร้อยเปลี่ยนหมด นะครับผมราคานี้นะฮะเดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วไฟสองทางก็จะดับนะครับ ดับเรียบร้อยแล้วติดละเปิดปิดเปิดเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประมาณนี้แหละฮะสวิตช์ตรงนี้มันไม่ค่อยดีนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกอ้าวโอเค น้ำมันเครื่องก็เพิ่งจะถ่ายคุณผู้ชม 140,548 ไปอีกที 140,548เอ้ยไม่ใช่ เพิ่งถ่ายไปตอน 140,548 นะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถที่ผมทุนเก่านะครับแล้วก็ผมก็จะขายตัดออกเลยนะครับผม นะฮะตั้งแต่ถ่ายน้ำมันเครื่องได้มาเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนรอกเปลี่ยนวาล์วน้ำแล้วก็เปลี่ยนปั๊มน้ำตัวนี้เป็น 1.6 นะครับต้องบอกว่ากำลังดีมากนะครับเปลี่ยนไปตอนนั้นน่ะแล้วก็หลังจากนั้นน่ะมีลูกค้ามัดจำมานะครับแล้วก็ ยาวไปเลยนะฮะแล้วก็ลูกค้าตอนนี้เปลี่ยนใจนะครับก็คือน้าบูนนั่นเองนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าผมได้รับใช้กันนะครับเอาละเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ภายในด้านหลังกันนะฮะเดี๋ยวยาวๆไปเลย นะครับ ไปดูกันต่อยาวๆเลยฮะอ้าวหรือปลดล็อกอีก โอ้ย เชิญนี่นะครับ เอาละภายด้านหลังโคตรสวยเลยคุณผู้ชม สวยจัดสวยจัดจริงๆนะฮะ โอ้โห โคตรแห้งโคตรแห้งบอกเลย อ่ะมาดูกันเลยฮะตรงนี้ห้องเครื่องดูทีหลังเลยคุณผู้ชมบอกห้องเครื่องเนี่ยกูอยากดูแต่แรกเลยนะแต่ว่าใจเย็นครับนิดนึงนะครับผมก็อยากจะ present ภายในนะครับคันนี้เนี่ย ดูนี่ อาร์ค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 จะจ่อหน่อยจะจ่อหน่อย เดี๋ยวผมจะทิ้งภาพนิ่งไว้ช่วงท้ายด้วยน็อตไม่ขยับดู โอ้โหคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะนี่นี่เส้นสันนี่ไหม ยาวเลย ไอ้ตรงปาดกงปาดกาวเนี่ย โอ้ยาวไม่มีล้ม นะฮะ ก็รายงานกันตรงนะครับช่วงล่างดีด้วยนะ 89,000 บาทหาที่ไหนเนี่ย นะครับเอาละมีเคบาร์นะครับ ใส่ของได้อีกนะฮะยางอะไรไม่มีนะครับต้องบอกก่อนนะฮะ ไม่มีนะครับอ่ะโอเคนะ 89,000 บาทนะครับผมสำหรับ FC แล้ว ลดให้ได้นะครับนะ อ่ะโอเคถุงลมคู่หน้านะครับแอร์แบ็กคู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่ในห้องเครื่องกันโห8นาทีเข้าไปแล้วเนี่ย เอาละครับวันนี้ก็จะแปลกๆหน่อยครับคุณผู้ชมครับเรามาดูห้องเครื่องเป็น ที่สุดท้ายนะฮะเอาละระบบน้ำนะครับก็เป็นน้ำของอาเดโก้นะครับน้ำแดงของเขานะฮะ โอเคนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะมีสายพานนะครับหน้าเครื่องทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ลูกรอกดันสายพานนะครับของ 1.6 จะไม่เหมือนกับ 1.4 นะครับวันนี้ต้องแพงกว่าชาวบ้านเขานะฮะเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ มาดูกันต่อที่ ตรงในห้องเครื่องกันก่อนเลยนะ ไล่ไปเลยนะนี่อาร์คฝั่งนี้นะ ครับแก้มซ้ายนะครับ GM นี่อยู่ชัดๆคมๆเลยนะดูน็อตนะไม่ขยับฮะ ไม่เคยแกะเลยครับคุณผู้ชม โอ้ยเอาไปใช้กันครับ 89,000 นะฮะ มือเดียวนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าอยากให้ลูกค้าโอนเลยด้วยนะครับนะขอสักเดือน2เดือนแล้วกันนะครับอย่าให้เกินนะฮะ แก้มฝั่งขวานะครับ นะครับลูกลอกเปลี่ยนใหม่หมดเลยพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้แท่นเครื่องไม่มีสถานนะฮะต้องบอกว่าโซนิกเนี่ยมันเป็นแท่นเครื่องมันจะทรุดเร็วมากนะครับแต่ว่าคันนี้สมบูรณ์ทีเดียวเลยนะฮะเอาละเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ เอาละครับมาสรุปกันนะครับผมโอ้โหพอแสงเริ่มมาผมผู้ชมแสบตายังเลยนะฮะเอาละครับพอมาสรุปกันนะครับว่า ราคานะครับ 89,000 บาทนะครับผมดูรถที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับคันนี้ รับแลกเทิร์นเป็นบางรุ่นแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ ไม่สะดวกรถนะครับมีบริการส่งด้วยนะฮะแต่ก็อยากให้ผมมาดูรถดีกว่านะครับนะเพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร คือคุณผู้ชมจะสบายใจกว่านะยอมเสียค่าน้ำมันสัก500 1,000วิ่งมาดูเถอะนะครับดีกว่ารถไปส่งแล้วเกิดไม่ถูกใจขึ้นมาเนี่ยมันก็จะใช่ไหมไม่สบายใจกันเปล่าๆนะครับโอเคดูได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับโทร 085-441-8189 นะครับตัวเบอร์โทรเนี่ยผมจะขึ้นไว้ข้างบนเนี้ยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเอาละรถคันนี้เป็นปี 2014 ด้วยนะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับใครหาอยู่ราคาไม่แพงนะครับซื้อไปหัดขับนะครับเอาไปเป็นรถคันแรกนะฮะขับใช้งานก่อนนะฮะพอ ซื้อให้ลูกเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมเอาละครับผมวันนี้BigChornรถบ้านลาไปเลยนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะผมสวัสดีครับ